ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้โอเคนะครับ คุณขอมาเราจัดให้นะ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่10 ดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ปัญหาจะคลี่คลายดูแล้วHangman The Hangman ไม่ต้องกลัว รอคอยใด ๆ อยู่จะคลี่คลาย Justice แน่นอนที่สุด คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ ถ้าทำดีมาโดยตลอดได้รับสิ่งดีๆ แน่นอน The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองโชคที่มองไม่เห็น สองไม้เท้า Two of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะ7เหรียญ Seven of Pentacles แล้วก็ โอ้โห ดีงามเลย ราชาเหรียญ King of Pentacles 6เหรียญ Six of Pentacles เหรียญเยอะมาก เงินเงินทองทองร่ำรวยรวยเฮงปังแน่คุณกองที่หนึ่งนี้นะ โอเค ก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่านี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค มาขยายความกันเลย สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้คุณกองที่หนึ่งชัดเจนมากเรื่องเงินเงินทองทองนะ ชัดเจนมากเรื่องเงินเงินทองทองการเจริญเติบโตการก้าวหน้า ฐานะรายรับรายได้แบบนี้ได้ ต้องเท้าความว่า ถ้าคุณมีปัญหาใด ๆ มีความเครียดใด ๆหนี้สิน หรือว่าบางท่านหนักหนาสาหัสถึงขั้นล้มละลาย หรือแม้แต่ไปเสียรู้ไปค้ำประกันให้ใครไปใช้หนี้แทนใคร สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ยืดเยื้อมานานทำให้คุณมีความทุกข์ใจอยู่นานกำลังจะคลี่คลาย ย้ำว่าเป็นดวงรวมไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับ แต่พลังงานไพ่กองนี้คลิปนี้มาแบบนี้ก็ต้องทายอย่างนี้ และการที่คุณได้มาดูคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ดูไว้เป็นแนวทาง คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนทายตามหน้าไพ่เลย justice มา จะได้รับความยุติธรรมก็ต้องตีความเป็นสองอย่างนะทำดีก็คือได้ดีแน่ๆแต่ถ้าทำไม่ดีไว้ก็ต้องเตรียมรับผลกรรมเช่นกันนะครับ justice มาตาชั่งสองข้างเท่ากันกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอถ้าทำดีมาโดยตลอดไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตัวเองจะได้รับผลดีแน่นอนแต่ถ้าทำไม่ดีไว้ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ก็ต้องชดใช้กรรมไปตามที่ทำไว้นะครับถ้าทำไม่ดีไว้ก็ต้องรับผลไม่ดีนั้นมากน้อยแล้วแต่นะครับอันนี้เราทายทำนายตามหน้าไพ่เลยไม่ได้อวยหรือไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นนะครับทำดีได้ดีถ้าทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีเช่นกันนี่คือความ justice นะ แต่ผมมองแล้วว่าเป็นพลังงานดีสอดคล้องกับหัวข้อนี้ที่ว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งโดดเด่นมากเรื่องการเงินที่จะได้มาแบบคาดไม่ถึงได้มาราวปาฏิหาริย์ได้มาแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับยัดมือให้แบบนี้เลย ต่อให้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ก็จะต้องได้มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาแต่ละท่าน คนที่มีแผนงานมี plan ใดๆไว้นะคาดหมายสิ่งใดไว้มีโอกาสจะได้ทำตามแผนที่วางไว้บางคนอาจจะเคยอยากจะทำโน่นทำนี่อยากเปิดร้านเล็กๆอยากค้าขายอยากลงทุนทำอะไรคุณจะมีโอกาสได้เริ่มทำเร็วๆนี้แล้วบางท่านอาจจะเคยสงสัยมาว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงจะหาทุนจากที่ไหนไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญคุณจะพบทางสว่างพบทางออกพบตัวช่วยพบบุคคลที่เหมาะสม มีโอกาสเจอนายทุน ถ้าคุณมีความสามารถมากพอถ้าโปรเจกต์คุณแจ๋วจริงมีโอกาสเจอนายทุน ผลงานคุณจะเติบโตโดยลำดับ คุณที่ตั้งใจทำสิ่งดีๆมาโดยตลอดต้องขออนุญาตใช้คำตรงๆว่าไม่งอมืองอเท้านี่ไม่ใช่การตำหนินะครับนี่พูดตรงๆเพื่อให้เห็นภาพคุณที่ตั้งใจทำเต็มที่กับชีวิตมาตลอดไม่งอมืองอเท้าคุณจะได้รับผลตอบแทนอันหอมหวานมากขึ้นเรื่อยๆโดยลำดับแล้ว ความเจ็ดเหรียญเหมือนการรอคอยปลูกต้นไม้ที่เติบโตเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆถ้าลงทุนสิ่งใดไว้ผลกำไรจะค่อยๆงอกงามหากมีหนี้มีสินจะทยอยใช้ได้เคลียร์ได้โดยลำดับถ้าคาดหวังสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นจะเจริญงอกงามเติบโตตามความสมควรบางท่านมีครอบครัวมีบุตรหลานกำลังคาดหวังว่าให้เด็กๆเติบโตแล้วก็มีพัฒนาการตามวัยพัฒนาการทางความรู้พัฒนาการเรื่องใดๆก็แล้วแต่บุตรหลานจะได้อย่างใจด้วยทายให้อย่างนี้เลยอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตงอกงามจะได้อย่างใจคุณ บางท่านทำสวนปลูกต้นไม้ขายหรือ ทำแนวเกษตรก็ทายตรงตัวเลยว่าผลผลิตงอกงามนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสเจอนายทุนดังกล่าว หรือในทางกลับกันถ้าไม่ได้มีนายทุนมาสนับสนุน ถ้าตัวคุณพอจะมีเงินอยู่แล้ว ใบนี้แปลได้ว่าคุณนั่นแหละที่จะกลายเป็นราชาเหรียญซะเอง จะร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ที่เคยมีปัญหาจะลืมตาอ้าปากได้ ที่ฐานะปานกลางจะเริ่มร่ำรวย ที่ร่ำรวยอยู่แล้วจะเป็นมหาเศรษฐี นี่ทายให้อย่างนี้เลย ราชาเหรียญออกมาตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้รวยเองก็แปลว่ามีโอกาสเจอนายทุนดังกล่าว และสิ่งดีๆอีกอย่างที่จะเกิดขึ้นคือ ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ลงมือลงแรงทำอะไรไปแล้ว คนรอบข้างจะเห็นดีเห็นงามกับคุณด้วย ประมาณนี้เลย ไม่ใช่แค่ว่ามันจะนำความสุขความเจริญมาให้คุณจะร่ำรวยสร้างเงินสร้างทองได้อะไรได้นะ คนแวดล้อมยังมีความสุขไปกับคุณด้วย ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายจะมาร่วมยินดี เรียกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งในชีวิตของคุณเลย คนเรามีทั้งดวงดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปช่วงไหนดวงดีตักตวงไว้แต่ก็อย่าประมาทเพราะเดี๋ยวถ้าถึงช่วงดวงตกจะได้เตรียมการป้องกันไว้แก้ไขได้อะไรแบบนี้ ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ช่วงนี้สิ่งดีๆกำลังมาแล้วดังกล่าว เตรียมตัวรับความโชคดีนะครับ เรามาดูไพ่กันอย่างนี้เราดูเป็นแนวทาง อย่าไปงมงายปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น 100% ไม่ใช่ว่าทายดีแล้วประมาทดีใจเกินไปหรือเจอคำทำนายไม่ถูกใจก็ไปเครียดไม่ได้นะ ดูเป็นแนวทางพอประมาณนี้นี่คือสิ่งดีๆของคุณกองที่1มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอย มีการเจริญงอกงามของกิจการธุรกิจใดๆ มีโอกาสได้เงินได้ทอง มีโอกาสร่ำรวยได้นะครับคุณกองที่1โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ในวันนี้ในหัวข้อ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้นะครับ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบสี่ดาบเป็นแค่ความเครียด6ดาบ Six of Swords ก็ไม่ต้องกลัวดาบ6ดาบเป็นการเดินทางระยะทางไกลอะไรแบบนี้ การรอคอยหรือว่าการถึงฝั่งฝันก็ได้The Fool ความสุขมาแน่นอน The Lovers มีความเป็นที่รักแน่นอน หรือจะได้รักใหม่ด้วยซ้ำ <laughs> ใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวมาดูกันนะ The Magician โชคดีราวปาฏิหาริย์มาแล้วมาแล้วเร็วๆเนี้ยช้าเร็วแล้วแต่วาสนา ราชาถ้วย King of Cups มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็8เหรียญ Eight of Pentacles ทุกอย่างที่ทำอยู่จะก้าวหน้าโดยลำดับ ปิดท้ายดีมาก 10 ไม้เท้า Ten of Wands ดูเหมือนจะเป็นแบกภาระหนักแต่คุ้มค่ามาขยายความกันนะคุณกองที่2นะ ก่อนจะขยายความก็ย้ำเช่นเคยว่านี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ อย่าปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น 100% กับคุณนะครับนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะ โอเค คุณกองที่2สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้คือ จะมีโชคดีจากทางไกลเด่นมาก ทางไกลในที่นี้คือต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ใครสักคนที่อยู่ระยะทางห่างๆกันก็ได้อาจจะไม่ต้องไกลถึงต่างประเทศเอาแค่ใครสักคนที่อยู่ห่างจากคุณเขาจะนำข่าวดีมาให้ก็ได้นี่คือความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองคุณเองนั่นแหละที่จะได้รับความโชคดีจากการเดินทางไกลเดินทางแล้วมีโชคแบบนี้หรือแม้แต่เดินทางแล้วมีความสุขเป็นความสุขทางใจก็ได้ความสุขทางใจมาแน่นอนในเบื้องต้นความสุขทางใจก็ได้ นะ ความเครียดที่เคยมีอยู่จะค่อยๆบรรเทาเบาบางเจือจางไปจากสิ่งดีๆเนี่ย การเดินทางจะก่อให้เกิดประโยชน์เกิดผลดีมากมายใครที่อยู่นิ่งๆมานานไม่ค่อยไปไหนอยู่แต่บ้านลองขยับยืดเส้นยืดสายเดินเล่นบ้างก็ได้ออกไปหน้าปากซอยออกไปตลาดออกไปห้างหรือไปที่ไหนที่ยังสามารถไปได้โดยปลอดภัยนะ ช่วงนี้ก็การเดินทางมันดีขึ้นละสะดวกขึ้นละเดินทางเท่าที่เดินทางได้ดูแล้วพอชีวิตมีความเคลื่อนไหวมันจะเกิดพลังงานบางอย่างที่ทำให้ความหงอยเหงาบรรเทาเบาบางลงนี่คือความเชื่อด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ในทางวิทยาศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งเพราะถ้าคนเรานั่งนั่งนอนนอนนานๆมันก็หงอยอันนี้ทางวิทยาศาสตร์นะ ถ้าได้ออกไปยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายออกไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ร่างกายมันสดชื่นขึ้นนี่ดวงก็ส่วนดวงวิทยาศาสตร์ก็ส่วนหนึ่งเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราเป็นคนดูดวงรุ่นใหม่ไม่งมงายนะครับ การเดินทางการขยับร่างกายมีการเคลื่อนไหวทำให้คุณเกิดความสุขสดชื่นแน่นอนแนะนำให้ออกกำลังกายเพิ่มด้วย วิทยาศาสตร์สุขภาพก็มา พอคุณสบายใจคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตอันน่ะเริ่มละหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะมีแฟนกันก็คราวนี้หรือเปล่าอย่าเพิ่งปักใจว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รัก The Lovers มาแต่ไพ่แวดล้อมยังไม่มีไพ่เกี่ยวกับการครองคู่ผมทายกลางๆไว้ก่อนว่า คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นเป็นที่รักในแบบของคนทั่วไปหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาเราถูกตาต้องใจใครเฮ้ยคนนี้มันน่ารักดีคนนี้ดูมีเสน่ห์ดีและคนนี้น่าชื่นชมอะไรแบบเนี้ยคือเป็นความชอบแบบถูกตาต้องใจแต่อย่าเพิ่งคิดไกลถึงการพัฒนาเป็นคนรักเรื่องนั้นยังไม่เด่นเอางานเอาเงินเอาชีวิตดีๆก่อนเดี๋ยวความรักตามมาเองไม่ต้องรีบ คุณจะมีความสำเร็จสมปรารถนาราวปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะคาดหวังใดๆอยู่ตอนนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กล่าวไปแล้วเมื่อกี้การเดินทางไกลหรือบุคคลจากทางไกลจะนำโชคดีมาให้ราวปาฏิหาริย์ได้ด้วยนะ มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ใจดี ถ้าคุณกำลังทำโปรเจกต์ใดๆอยู่ถ้าคุณกำลังติดขัดปัญหาใดๆอยู่มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือโดยตรงช่วยเหลือทางการเงินหรือช่วยเหลืออ้อมๆแบบการให้คำปรึกษาก็ได้เช่นกันหรือแม้แต่ไปรู้จักผู้ใหญ่คนนี้แล้ว connection ของเขามาช่วยคุณก็ได้ แม้แต่การเป็นที่พึ่งทางใจก็ยังได้บางทีเขาไม่ได้ช่วยอะไรเรามากแต่เป็นที่ปรึกษาที่ดีแบบนี้ก็ถือว่าโชคดี โปรเจกต์ใดๆของคุณกิจการงานใดๆของคุณสามารถเติบโตได้โดยลำดับจากความขยันขันแข็งความสามารถของคุณเองและการสนับสนุนของคนแวดล้อมดังกล่าวรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ด้วยหรืออาจจะมากกว่า1คนก็ได้ เอาเป็นว่าใครๆที่เห็นคุณตอนนี้ส่วนใหญ่มักจะสนับสนุนคุณน้อยคนที่จะคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยคนส่วนน้อยเราไม่ต้องไปสนใจปล่อยเขาเป็นปัญหาของเขาถ้าเขาจะไม่ชอบเรา คนที่ชอบเราเยอะแยะคนที่รักเราเยอะแยะคนที่เอ็นดูเราเยอะแยะแคร์คนกลุ่มนี้พอนะครับ10ไม้เท้ามาบอกว่ากิจการคุณจะเติบโตขึ้นภาระคุณจะเยอะขึ้นแล้วมันดีไหมต้องทายดีเพราะไพ่แวดล้อมดี ภาระเยอะขึ้นหมายความว่าผลตอบแทนจะเยอะขึ้นด้วยนี่ทายอย่างนี้เลยบางคนเห็น10ไม้เท้ามาแล้วส่ายหน้ากลัวความเหนื่อยไม่เอาไม่อยากทำเหนื่อยแน่ๆไม่อยากแบกคุณมองดีๆ10ไม้เท้าการแบกนะเศรษฐีนะเศรษฐีเจ้าของกิจการเจ้าสัวเขามีกิจการในเครือเท่าไหร่เท่าไหร่ลูกน้องกี่เท่าไหร่เท่าไหร่เยอะแยะไปหมดต้องแบกภาระต้นทุนบริษัทต้นทุนองค์กรต้นทุนน้ำไฟต้นทุนพันเงินเดือนพนักงานความเสี่ยงสารพัด เจ้าสัวเศรษฐีทั้งหลายล้วนมีความเสี่ยงแต่เขาเสี่ยงและเขารวย แบกภาระแล้วรวยเอาไหมล่ะงานหนักแล้วรวยอ่ะถ้าจะมาบอกว่าของานเบาๆแล้วรวยได้ไหมอันนั้นมันก็แหมไม่งั้นก็รวยกันหมดแล้วนะครับ ต่อให้คุณโชคดีถูกลอตเตอรี่เสี่ยงโชคได้รางวัลที่1มาร่ำรวยจากการเสี่ยงโชคแต่ถ้าคุณบริหารเงินไม่เป็นเงินก็อยู่ไม่นาน ร่ำรวยจากการสู้เองสร้างเองแบกภาระเองรับความเสี่ยงเองพอถึงเวลารวยก็รวยเองแบบนี้มันยั่งยืนกว่าเอาจริงๆ การเสี่ยงโชคมันก็ดีถ้าได้มาแต่เราไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สร้างเองกับมือยั่งยืนกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว10ไม้เท้า10ไม้เท้ามากองนี้พลังงานนี้กับหัวข้อนี้ผมทายดีว่าทุกภาระหนักๆที่คุณแบกอยู่จะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในระยะยาวแน่นอนไม่ต้องกังวล10ไม้เท้ามาหลายท่านเป็นดวงเจ้าของกิจการได้ด้วยใครอยากมีกิจการส่วนตัวใครอยากเปิดบริษัทใครอยากทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มได้เลยภาระที่ดูเหมือนหนักหนาวันนี้จะสร้างกำไรมหาศาลในอนาคต รวยเฮงปังได้รับความช่วยเหลือจากคนแวดล้อมไปไหนใครก็รักใครก็เอ็นดูมีความสำเร็จราวปาฏิหาริย์กิจการก้าวหน้า แถมมีโชคจากทางไกลอีกมีความสุขด้วยแล้วใบนี้แถมให้อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมพูดไป เมื่อคุณมีพร้อมทุกๆด้านแล้วคุณจะสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ อยากเที่ยวได้เที่ยวอยากกินได้กินอยากไปพักผ่อนที่ไหนก็จะได้ไปนี่คืออีกความหมายหนึ่งของ6ดาบและ The Fool ท่องเที่ยวทั่วทิศรอบโลกฟินอะไรแบบนี้ได้เช่นกันประมาณนี้นะครับคุณกองที่2นี่คือสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ส่วนจะมากจะน้อยจะเร็วจะช้าแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันนะครับโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ ดีมากๆเลยวันนี้นะคุณขอมาเราจัดให้สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่8 ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ปัญหาที่มีอยู่จะคลี่คลายแน่นอนดูแล้ว The Star โห จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น ถ้าค้าขายก็ขายดิบขายดีเอาคอยดูดินะThe High Priestess ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ โอ้โห แล้วก็ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles มีโอกาสร่ำรวยได้ หรือมีผู้ที่ร่ำรวยเข้ามา support ก็ได้ เดี๋ยวมาขยายความกันทีเดียวเลย หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands แล้วก็ Temperance บริหารจัดการ การบริหารจัดการเป็นเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้ แล้วก็ 6 ถ้วย Six of Cups คนแวดล้อมจะยินดีกับคุณมากๆ 10 ถ้วย Ten of Cups ชีวิตสุขสันต์ครอบครัวสุขสันต์บันเทิงล้านลาว่าไป โอเคนะครับ คุณกองที่ 3 สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก่อนจะมาขยายความกันก็ย้ำเช่นเคยว่านี่เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค มาขยายความกันคุณกองที่ 3 สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้เริ่มจากถ้าหากคุณมีปัญหาใด ๆ อยู่ ชนิดที่ว่ามืดแปดด้านมองทางไม่เห็นกระดิกตัวไม่ได้ ข่าวดีคือปัญหากำลังจะคลี่คลายแล้ว ถ้าถามว่าคลี่คลายยังไงต้องบอกว่าคลี่คลายราวปาฏิหาริย์เหลือเชื่อเป็นไปได้ ไม่ต้องมาถามหาเหตุผลกับปาฏิหาริย์มันคือศรัทธาและความเชื่อล้วนๆบทจะคลี่คลายมันคลี่คลายเลย เอ้าคอยดูตามแรงบุญตามแรงวาสนาช้าเร็วแล้วแต่แต่ละท่านไม่เท่ากัน คุณมีโอกาสมีชื่อเสียงมากขึ้น ชื่อเสียงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเป็นดาราทุกคนไม่ใช่นะ ไม่ได้หมายความว่าให้ไปเป็นดารา แต่ก็ไม่แน่บางท่านที่ทำงานบันเทิงก็มีโอกาสโด่งดังได้ ส่วนท่านที่ไม่ได้ทำงานสายบันเทิง The Star นี่คือแปลว่าคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแวดวงของคุณ ถ้าคุณค้าขายคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น ผู้คนให้การยอมรับมากขึ้นขายดิบขายดีลูกค้าเพิ่มขึ้นแบบนี้ได้ ยอดขายเพิ่มทะลุเป้าเฮงปังแบบนี้ได้ หรือถ้าทำงานที่เป็นจุดสนใจอย่างสมัยนิยมตอนนี้ก็อย่างเช่นยูทูบเบอร์นักแสดงนักร้องอะไรก็แล้วแต่ศิลปินที่มีผลงานลงอินเทอร์เน็ตแบบนี้ คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น บางท่านถ้าทำบุญวาสนามาดีทำผลงานมาดีนะ มีโอกาสโด่งดังได้ชั่วข้ามคืนอ้าวทำเป็นเล่นไปแทบทุกคนเรามีสื่ออยู่ในมือนะปัจจุบันนี้นะ ถ้าคุณมีความสามารถรูปร่างหน้าตาดี หรือแม้แต่รูปร่างหน้าตาเป็นที่ถูกใจของตลาดอะไรแบบนี้คุณสามารถโด่งดังได้ภายในชั่วข้ามคืน ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ เสน่ห์ไม่ได้หมายถึงหล่อสวยเสมอไป เสน่ห์คือความเป็นตัวตนคุณที่ผู้คนชื่นชอบ มองแล้วดีน่ามองมองนานๆไม่เบื่ออะไรแบบนี้ เอ้ยน่าดูจังคนนี้ ชอบบอกไม่ถูกถูกชะตาแบบนี้ นี่คือเสน่ห์ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ ราชินีเหรียญมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะทายตรงๆเลยว่าคุณมีโอกาสร่ำรวยจากชื่อเสียงและเสน่ห์ของคุณนี่คือคุณผู้หญิงนะถ้าคุณผู้ชายมาดูสลับพลังงานกันได้เป็นฝั่งคุณได้ไม่ต้องไปแบ่งแยกชายหญิงเพราะว่านี่คือพลังงานรวมหรือจะตีความตรงๆเลยว่าถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสได้นารีอุปถัมภ์นี่ได้แฟนรวยได้เมียรวยประมาณนี้นะครับแล้วแต่กรณีแต่ละท่าน ท่านที่มีความตั้งใจจะทำโปรเจกต์ใดๆสร้างงานด้วยตัวเองสร้างอาชีพด้วยตัวเองคิดจะเป็นเจ้าของกิจการสามารถทำได้มีความคิดริเริ่มใดๆสามารถทำได้เลยตอนนี้เป็นช่วงดวงดีฟ้าเปิดจังหวะดีอะไรต่อมีอะไรก็เป็นใจให้ท่านไปหมด สิ่งสำคัญเลยคือการบริหารจัดการ ไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำตามกำลังตามอัตภาพอย่าเกินกำลังอย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไปก็คือทางสายกลางนั่นแหละครับนะ เอาแต่พอดีมีทุนเท่านี้ก็ทำเท่านี้เผื่อเงินเก็บเงินฉุกเฉินไว้หน่อยอย่าไปทุ่มจนหมดหน้าตักอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนอะไรแบบนี้มันเสี่ยงถ้าจะลงทุนให้ใช้เงินเย็นเงินที่ไม่เดือดร้อนนะประมาณนี้บริหารจัดการให้ดีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เงินเก็บเท่าไหร่เงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่เผื่อป่วยถ้าป่วยจะมีค่ารักษาพยาบาลไหมอะไรแบบนี้เตรียมการไว้ให้ดีฟังดูเหมือนง่ายแต่เอาเข้าจริงมันก็ต้องมีวินัยพอสมควรซึ่งผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งที่คุณได้ลงแรงลงทุนทำไปแล้วเนี่ย คนแวดล้อมจะเห็นดีเห็นงามกับคุณด้วย นอกจากจะมีชื่อเสียงได้ในบางท่านหรือว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณจะก้าวหน้าดังกล่าวมีชื่อเสียงมากขึ้นดังกล่าวเป็นที่รู้จักมากขึ้นดังกล่าวได้รับการตอบรับอย่างดีจากคนแวดล้อม ใครๆต่อใครก็อยากเข้าหาคุณอยากเป็นมิตรกับคุณอยากมารู้จักคุณแบบนี้ถ้าคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอย่าเพิ่งรำคาญเพราะเราถือว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดให้บริหารจัดการชีวิตดีๆย้ำที่ใบนี้กลับมาย้ำที่การบริหารจัดการไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินหรือแม้แต่เรื่องบริหารคนพอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเราย่อมมีคนเข้าหาเยอะอย่าเพิ่งรำคาญการที่คนเข้าหานี้ถือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับนะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดแต่ก็นั่นแหละก็ต้องเตือนกันนิดนึงว่าคนเข้ามาเยอะๆก็ต้องดูให้ดีว่าใครมาดีมาไม่ดีใครมาหวังอะไรไหมหรือมาแบบน้ำใสใจจริงผมเชื่อว่าสัญชาตญาณคุณจะบอกได้ทุกอย่าง และในที่สุดคุณจะมีความสุขในชีวิต10ถ้วยออกมาเป็นความสุขส่วนตัวก็ได้ความสุขทั้งครอบครัวก็ได้หรือแม้แต่บางท่านโชคดีได้มีครอบครัวได้สร้างครอบครัวด้วยตัวเองก็ครั้งนี้แหละก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นผลพวงมาจากการที่คุณเป็นที่รู้จักมากขึ้นชื่อเสียงมากขึ้นใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ดังกล่าวนอกจากจะให้ผลดีเรื่องการงานการเงินแล้วมันมีโอกาสที่คนที่เข้ามาเยอะแยะเนี่ยหนึ่งในเนี้ยอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณก็ได้ เพียงแต่ว่าพลังงานไพ่กองนี้คลิปนี้ เรื่องเนื้อคู่เรื่องการครองคู่ไม่เด่น ผมจึงทายกลางๆไปก่อนว่าเป็นความสุขส่วนตัว หรือความสุขกับครอบครัวโดยกำเนิด พ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่แบบนี้ ถ้าใครจะโชคดีแจ็คพอตจริงๆได้คู่จากคลิปนี้ด้วย หรือว่าได้คู่จากช่วงเวลา moment นี้ด้วย ผมก็ยินดีด้วยนะครับนะ10ถ้วยมายังไงก็มีความสุขแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสุขเดี่ยวๆหรือความสุขแบบหมู่คณะทายให้แบบนี้เลย ประมาณนี้คุณกองที่ 3 นี่คือสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ของคุณนะครับ มากบ้างน้อยบ้างเร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่บุญวาสนาอย่าปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ 100% ไม่ใช่นะครับ ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์คำทำนายดีเอาไว้ชื่นใจได้เอาไว้เป็นแนวทางได้คำทำนายไม่ค่อยถูกใจไม่ต้องไปรับ หรือจะรับฟังไว้หน่อยเพื่อเอาไว้เป็นแนวทางป้องกันแนวทางแก้ไขก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ